สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเรื่องเด็กหญิงจีจี้ปวดฟัน เย้ โอ้เค้กก็ทานมากเลย ใช่ค่ะคุณแม่หนูก็อยากทาน แต่เค้กพวกนี้ใส่น้ำตาลเยอะนะ ถ้ากินเยอะแล้วไม่แปรงฟัน อาจจะทำให้ฟันผุได้นะ ค่ะ หนูจะแปรงฟัน แล้วจะกินไหมล่ะ กินค่ะ เอากี่ชิ้นจ๊ะ 2 ชิ้นค่ะแม่ จ้ะ เอาเค้ก2 ชิ้นค่ะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปกัน ไปที่รถ ค่ะแม่ แม่กลัวว่าหนูจะกินเยอะแล้วไม่แปรงฟันนะสิ หนูสัญญาค่ะว่าหนูจะแปรงฟัน ได้เลยทั้งนั้น ไป ขึ้นรถกัน แม่คะ หนูขอกินบนรถเลยได้ไหมคะ แม่ว่ากินที่บ้านดีกว่านะ งั้นก็ได้ค่ะ เฮ้ย เฮ้ถึงบ้านสักที เย้ถึงบ้านแล้ว ดีใจจังเลย จะได้กินเค้กแล้ว ก่อนกินต้องล้างมือก่อนนะจ๊ะจีจี้ ค่ะ เดี๋ยวหนูไปล้าง ตามมาเลยจ้ะ มานี่ ค่ะแม่ ไปล้างมือเลยนะ ชึบชึบชึบ ล้างเสร็จแล้ว เดี๋ยวแม่แกะเค้กให้นะ เย้จะได้กินเค้กแล้ว เดี๋ยวแม่แกะเค้กให้ ชึบชึบชึบ งำงำอร่อยจัง กินหมดแล้ว กินหมดแล้วก็ต้องไปแปรงฟันนะจ๊ะ ค่ะแม่ ไปเล่นเกมดีกว่า ขี้เกียจแปรงฟัน 5 นาทีต่อมา จีจี้แปรงฟันยังลูก แปรงแล้วค่ะ ดีมากจ้ะ ณ ตอนเย็น คุณแม่ทำอาหารเสร็จยังคะ เสร็จแล้วจ้า ค่ะ ว้าว น่าทานมากเลยค่ะคุณแม่ จ้า ทานเสร็จแล้วไปอาบน้ำแปรงฟันนะจ๊ะ ค่ะแม่ เฮ้ย ต้องแปรงฟันอีกแล้ว อาบน้ำอย่างเดียวดีกว่า เดี๋ยว ไม่อยากแปรงฟันอ่ะ ไม่แปรงหรอก เกลียดแปรง โกหกแม่ว่าแปรงแล้วดีกว่า จิ๊บ โอ้ยใส่ชุดนอนสิ เล่นเกมดีกว่า จีจี้อาบน้ำแปรงฟันยังลูก แปรงแล้วค่ะ อาบน้ำยังจ๊ะ อาบแล้วค่ะ จ้า ได้เวลานอนแล้วจ้า จีจี้นอนได้แล้ว ค่ะแม่ 4 ทุ่มกว่าแล้ว นอนดีกว่า โอ้ย นอนดีกว่า ไม่ได้แปรงฟัน ไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง แค่น้ำตาลเอง จะเป็นอะไรไป ฟันก็ไม่ผุง่ายๆหรอกนะ เฮ้ยขี้เกียจแปรงอ่ะ ไม่แปรงสัก 2-3 วันดีกว่า ณ วันต่อมา จีจี้ ตื่นได้แล้วลูก ค่ะ ตื่นแล้วค่ะ ไปอาบน้ำแปรงฟันให้เรียบร้อยนะจ๊ะ ค่ะแม่ อาบน้ำดีกว่า อาบน้ำเสร็จแล้ว โอ๊ยปวดฟันจัง คุณแม่หนูปวดฟันค่ะ ใส่เสื้อผ้ารอแม่เลยนะ เดี๋ยวไปแปรงฟันรอแม่เลย แปรงฟันหรือเปล่าเมื่อกี้ แปรงนะคะแปรง ไปแปรงใหม่อีกรอบนึงรอแม่ก่อน เดี๋ยวแม่ขออาบน้ำ ก่อน ค่ะแม่ เฮ้ยอาบน้ำเสร็จแล้ว จีจี้ หายไหม ไม่หายค่ะ เดี๋ยวแม่ไปใส่เสื้อผ้าก่อนนะ เดี๋ยวพาไปหาหมอฟัน ค่ะ ไปจีจี้ ไปหาหมอฟันกัน ไปขึ้นรถเลย เดี๋ยวแม่พาไปหาหมอ แม่คะหนูปวดฟัน แป๊บเดียวนะใกล้ถึงแล้วไงถึงแล้ว มาเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำอะไรครับ ลูกฉันปวดฟันค่ะ ครับ เดี๋ยวดูให้นะครับ เชิญเข้าห้องตรวจฟันได้เลยครับ ห้องทำฟันหรือเปล่าคะ นั่นแหละครับ เข้าห้อง2เลยครับ ห้อง2ห้องนี้หรือเปล่า นี่ไงห้องนี้นี่แหละ นี่คือห้องทำฟันนะคะ ค่ะ นอนเลยจ้ะ ค่ะคุณแม่ โห ฟันผุนี่ครับ ถอนเลยไหมครับ ถอนเลยค่ะ เดี๋ยวฉีดยาชาให้ก่อนนะครับ ค่ะ ไม่น่าไม่แปรงฟันเลย น่าจะแปรงตามที่คุณแม่บอก เดี๋ยวหมอจะฉีดยาชานะ ค่ะหมอ เดี๋ยวหมอจะนับ1 ถึง 10นะ แล้วทนไว้นะ ค่ะหมอ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เสร็จแล้ว โอ้ยเจ็บจังเลยค่ะ <laughs> ทนหน่อยนะลูก เดี๋ยวหมอถอนฟันให้เลยนะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เสร็จแล้ว กัดผ้าก๊อซไว้นะ ไป เสร็จละ เท่าไหร่คะคุณหมอ 1,900 บาทครับ ค่ะคุณหมอ ขอบคุณครับ ไปจีจี้ เมื่อวานกินเค้กแล้วไม่ได้แปรงฟันใช่ไหม ใช่ค่ะ เข็ดหรือยังล่ะทีนี้ เข็ดแล้วค่ะคุณแม่ สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆไปแล้ว กลับบ้านกันดีกว่า ไปจีจี้กลับบ้านก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย ไปแล้ว